ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพ่อเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีพ่อใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ขึ้นสู่ศาลาการประเรียน นะครับทุกท่านที่ไปร่วมในขบวนแห่องค์พระกฐินนะครับทำการทักษิณาวัตรรอบพระอุโบสถทั้งสามรอบ เรียนเชิญทุกท่านขึ้นสู่ศาลาการประเรียน นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ มาแล้วครับ พ่อเศรษฐีมหาเศรษฐี ขบวนผู้เศรษฐีอภิมหาเศรษฐี แห่งความบุญแห่งความกุศล ได้ขยับเขยื้อนขึ้นย้ายสู่ศาลาการประเรียนวัดกันต้นแห่งนี้ มากับกองบุญกองเงินกองทอง พุ่มเงินพุ่มทองนะครับมากมายตระการตานะครับขึ้นสู่ด้านบน เรียนเชิญครับทุกๆท่านที่อยู่ด้านล่าง นะครับขึ้นสู่ด้านศาลาการประเรียนชั้นบนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงฉัตรธง นะครับธงทุกอันฉัตรทุกทั้งทุกทั้งสองฉัตรนะครับนอนฉัตรเข้ามาก่อนนะครับระวังพัดลม นะครับระวังพัดลม นะครับระวังพัดลมไม่ดี นะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดกอง กองกฐินด้วยให้เหมือนเดิมเลย นะครับให้เหมือนเดิมเลย เอาสนุกสนานกันครับด้านล่างนะครับนางรำนายรำเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะครับที่ไปสร้างสีสันในกระบวนแห่อย่างสนุกสนานรื่นเริงนะครับ ครับขออนุโมทนาบุญนะครับคุณบุญยังกลิ่นกลั่น นะครับที่ร่วมอนุโมทนาบุญมาห้าร้อยบาทนะครับ พุ่มกฐินย่อยกองกฐินย่อย ใครสามารถที่จะ นำปัจจัยลงมานับแล้วใส่ซอง ให้ฝ่ายทะเบียน นะครับ ได้เลยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับนับใส่ซองมาเลยนะครับนับใส่ซองมาเลย
อันนี้บอกมาตั้งนี่ล่ะ นะครูบอกมาตั้งนี่ล่ะ
อาทุกคนจ๋า อยู่ไหนเอ่ย
รู้แล้วแล้วนี่ตั้งไหนเนี่ย
ทุกคนมีกับรถแดงมานี่เลย
เดี๋ยวไปส่งนู่นเลยครับไปส่งนู่นเลยครับ
เราลำดับนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณพี่ประธานหมอลำหรือว่าป้าติ๋วนะครับกองที่เจ็ดนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน นะครับเรื่องกฐินสามัคคีนะครับที่จะนำทอดวัดคันทดของเราในวันนี้นะครับพร้อมทั้งทีมงานนะครับน้ำพริกป้าติ๋วและก็อีกหลายๆทีมงานที่ร่วมด้วยช่วยกันจากกองที่เจ็ดนะครับและขอบคุณนะครับบรรดาญาติมิตรสหายนะครับท่านผู้มีเกียรติผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายนะครับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในงานกฐินสามัคคีวัดคันทดในวันนี้เดี๋ยวพอเครื่องตั้งขึ้นเรียกตัว
ถามโจ้เนี่ยตั้งแต่ละ
นะครับเราก็จะทำการถวายภัตตาหารเพล พระคุณเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถวายพระทหารเพลก่อน นะครับก่อนที่จะทำการทอดผ้าพระกฐินหรือถวายผ้าพระกฐินนะครับนี่คือกำหนดการคร่าวๆนะครับ กองบุญใดนะครับกองบุญใด พุ่มกองบุญใดสามารถที่เป็นของท่านเองนะ เอาไปนับได้เลยนะครับไปนับไปฝึกมาได้เลยแล้วแจ้งยอดมานะครับแจ้งยอดมา อันนี้มาหนึ่งกองนะครับ คุณวัชระนะครับคุณนพดลไกรมานะครับเอาคุณ แล้วก็ครอบครัวเวชการนะครับได้ สองพันสามร้อยยี่สิบบาท นี่คือหนึ่งชุดมาถวายหลวงพ่อเลยนะครับถวายหลวงพ่อรับวัตถุมงคล นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับในการที่ คณะกรรมการนะครับและฝ่ายบัญชีผมจะได้ทำงานน้อยลงนะครับเพราะว่าฝ่ายบัญชีรับยอดเงินก็ หนักประการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพุ่มกฐินพุ่มเงินพุ่มทองใดนะครับที่ท่านได้นำมาร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ นับแล้วมาเลยครับนับใส่ซองมา อย่างน้อยในหนึ่งซองเอายางเงินหรือยางโลรัดมาก็ได้ นะครับ รัดมาก็ได้ แล้วจะสะดวกในการรวบรวมปัจจัยและก็สรุปยอดนะครับสรุปยอด นะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงผู้ใจบุญใจกุศลพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ บอกบุญพี่น้องมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับรู้สึกคอแข็งแห้งบ้างแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนให้คุณครูมานะทองแย้มนะครับรับไม้ต่อในช่วงพิธีการนะครับถวายพระทหารเพล นะครับพร้อมทั้งพิธีทอดพระป่า พิธีถวายผ้ากฐินควบคู่ไปกับคุณสามารถดุลพินิจนะครับ ศาสนพิธีกรนะครับประจำวัดกันทดไป นะครับประจำวัดกันทดไปเพราะฉะนั้นก็ เรียนเชิญนะครับท่าน คุณครูนะนะครับทองแย้มนะครับรับไม้ต่อให้ผมด้วยนะครับ มี
ดาเลนมาถ่ายรูปแล้วดาเลนมาถ่ายรูปแล้ว
คุณชาญพัชระ นะครับเลิศทานบ่อดิน มาร่วมอนุโมทนาบุญในสายของพระองค์เองอีกหนึ่งหมื่นบาท นะครับ แล้วก็มีท่านดรปรีชารถโคง นะครับมาอีกหนึ่งหมื่นบาทนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยหวาน นะครับฝากเงินมาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นบาท
มาถ่ายรูปกัน
คุณกำจรคำจรันนะครับและอาจารย์กำจรคำจรันพร้อมครอบครัวนะครับได้รวบรวมปัจ ใจมาร่วมบุญทอดกฐินนะครับมหากฐินในวันนี้นะครับร่วมอนุโมทนาบุญมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทก็ขออนุโมทนาบุญขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เจริญด้วยอาชีพหน้าที่การงานนะครับ ครับเดี๋ยวฟังเสียงหวานๆจากขยับ นะครับก็เรียนเชิญครับด้านบนนะครับขอบคุณนะครับ คุณ สุภาพสายหญิงนะครับน้ำอ้อยหวานหวานทำให้พิธีกรบอกเสียงแห้งไปหน่อย วันนี้เหนื่อยงานนะครับ ใส่กันมาหลายวัดแล้วนะครับก็เสียงอยากจะแห้งบ้างนะครับอนุโมทนาบุญจากบริษัท ไทยคอนสตรัคชั่นนะครับ เอนจิเนียริ่ง เอนจิเนียริ่ง